เรามาแกะลูกนัวเซตกัน วันนี้ได้น้อยเนาะ ถ้าที่ห้างก็โลละเท่าไหร่300-400เนาะ เหมือนไอ้กระบอกอะ เหมือนถั่ว ปีนี้ได้น้อยมาก เพราะว่าไปเที่ยวเมืองไทย
Je sais pas.
ดอกไม้เต็มเลย พาชมวิวนะคะ อากาศดี ผีเสื้อ โดนหวยกินแล้วก็มาเก็บของกินข้างทางเอา พูดเล่นนะคะ มาสูดอากาศนะคะ ข้างทางแบบธรรมชาติมาก ลมสบาย เนี่ยดอกไม้ทั่วเลยเนี่ย นี่เห็ดนะคะ ไม่รู้ว่ากินได้ไหมแต่เราอยากกิน
Mireille.
นี่ อุ้ยใหญ่อ่ะ นี่มีอีกเห็ด
Pense
ห้ามจับนะ ไปรู้อะไรนะชลี รูกระต่ายเหรอ
Ouais.
ลาปังนะ
Lapin.
รูกระต่าย พาชมธรรมชาติ คนปลูกอะไรเยอะแยะแล้วเนี่ย หาของกิน
Non,
เออ ใช่ไหม
non.
เหมือนไอ้บลูเบอร์รี่อ่ะ แต่ไม่ใช่เออ
Non, ouais, non.
เราอยากกินมั่วนะคะ ตรงนี้ถ้าปลูกใบกะเพราคงจะดี ดอกหญ้า ดอกธรรมชาตินะคะ เย็นสบาย นี่ก็หัก สวยไหมวิว ไม่ต้องกลัวงูนะคะ งูไม่มี มีแต่แมลง นี่ลูกกระต่าย กระรอก เมลี่ซาปองอิริยะอุปา
Oh,
งูไม่มีนะคะ เดินสบายใจได้
il y en a, mais ils sont toujours pas.
มีแต่อาจจะเล็กๆ แต่ไม่เคยเห็นนะคะ อยู่มา10 กว่าปี เราอย่าเรียกหา
Fait.
มีเป็ด พาชมแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชม ลองถ่ายเล่นๆดู อุ๊ย อะไรอ่ะ เออ ชอบอันเนี้ย เหมือนสำลี มันจะปิวๆ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเการัดอะ ลูกเการัด นี่ต้นนี้ ทนทานอยู่นานมาก เนาะ หนาว หนาวมันก็แบบ แค่ใบไม้มันเหี่ยวอะไรเงี้ย เดี๋ยวพออากาศดีๆ มันก็กลับมาคืนมีแดด อันนี้สาระแหน่นะคะ ใช่ไหมชลี ชลีมองอุปา
Non.
เอาไม่ใช่เหรอ นึกว่าสาระแหน่ อันนี้ต้นเชอรี่ แอปเปิ้ล เอ้าไปไหน เก็บของกินตามป่า รอมันแห้งแล้วก็แกะกิน